พาทุกคนมาชม ร้านขายผักเวียดนามนะ ร้านที่สมัยที่ชลิสามาออสเตรเลียใหม่ๆ ชลิสามักมาร้านนี้แหละ ผักเพิ่นหลายดี แต่ก่อนที่ชลิสามาเนาะทุกคนลูกค้าเพิ่นหลายหลายเด้ ตอนนี้เป็นเงียบๆของก็น้อยเด้ ตอนนี้ตะกี้ของเพิ่นหลายแฮง เอาคือว่าสิมาหาซื้อบักเขือว่ะ ไม่มี บ่มีนะทุกคน ต้องไปอีกร้านหนึ่งเนาะ อีกร้านหนึ่งโอ้ตะกี้อะ ลูกค้าเพิ่นหลายของเพิ่นก็หลายเด้ มันเป็นแบบนี้เนี่ยร้านเนี่ย ขายผักขายอัน ของแห้งเนาะ ของไทยก็มีเด้ในนี่ สินค้าไทยมี มีพวกน้ำปลาเนาะน้ำปลาซอส ชลิสาสิย่างเบิ่ง น้ำปลาเนาะ โอ้ก็ลืมคิดพ้อน่าจะมาซื้อน้ำมันอยู่เนี่ย นี่เจ็ดเหรียญแปดสิบ ถูกอยู่แต่ว่าคันเป็นร้านไทยนี่ สิบเหรียญอะ แตกต่างกันหลาย ช่วงนี้ก็เป็นหน่อไม้เนาะ บ่ค่อยอยากซื้อปานใดทุกคนเพราะว่า ซื้อไปแล้วไอ้จอดเราก็บ่กินคือเก่า เราก็บอกให้ซื้อซื้อพอซื้อไปแล้วเฮ็ดให้กินเราก็บ่กิน ซุปลูกชิ้นนะอันนี้ สินค้าไทยนะ ข้าวไลออน สิบกิโลสามสิบเอ็ดเหรียญเหรอแพงจังอ่ะ ห้ากิโลสิบแปดเหรียญอยู่ร้านไทยถืกกว่า อยู่นี่แพง แต่กี้ชลิสาก็บ่ค่อยสืบราคาดอกทุกคนอันนี้ ข้าวไทยนะ บ่ค่อยสืบราคาซื้อซื้ออย่างเดียวสมัยอ่ามาใหม่ๆเนาะ บ่ค่อยไปอ่า ร้านไทยปานใดอันนี้บักขาม บักขามเปียก อยู่เรือนก็เหลืออยู่นิดนึง อันนี้เป็นน้ำตาลนะทุกคนนะน้ำตาล น้ำตาลก็ถูกดีอยู่ แต่ว่าชลิสาซื้อแล้ว ซื้อมาจากในห้างแล้วเมื่อกี้ แบกเต็มหลังเลย อันนี้เห็นปะ ปลากระป๋องไทยนะ จากแม่ครัว ไม่รู้ว่าเพิ่นขายเท่าใด เบิ่งราคาค่ะ บ่มี น่าจะ ป๋องละยี่สิบสามสิบบาทอยู่ดอก อันนี้เป็นปลาแดกนะปลาแดก ไม่ใช่กะปิสิกะปิเป็นกะปิ กะปิของเวียดนามนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซอสซอสแม็กกี้กันนี่ อ่า น้ำปลา อันนี้ จะเบิดแล้วนะ เดี๋ยวชาลิสามาเอาเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งเขือก่อน ห้าเหรียญยี่สิบอืม แพงเหมือนกันเนาะ อยู่ร้านไทยสี่เหรียญกว่า ปลาหมึก ปลาหมึกนี่เป็นที่นิยมของคนเวียดนามนะ น้ำปลา น้ำปลาปลาหมึกบ้านเฮานะ แต่ว่าบ่เห็นทิพรสว่ะ เดี๋ยวเราไปย่างอีกร้านหนึ่งเนาะ ร้านนี้ย่างไว้ก่อนเนาะ มันเป็นร้านแรกค่ะ เดี๋ยว เราจั่งกลับมาใหม่เนาะ เพิ่นขายสินค้าไทยหลายๆเด้อทุกคน ร้านนี้ ร้านแต่สมัยมาแรกๆคือว่าล่ะเนาะเป็นกล้วย ไปจ้ะย่างต่อ